Drive from Sweaty Sands to Colossal Crops without leaving a vehicle เราจะต้องขับรถจากเมือง Sweaty Sand ไปยัง Colossal Crops โดยที่ห้ามออกจากรถก่อนที่จะถึงเมืองนะคะ ก็สิ่งแรกที่เราต้องทำนะคะ ก็คือการไปเอารถที่เมือง Sweaty Sand ทรายแนะนำให้เพื่อนๆไปลงที่ปั๊มน้ำมันนะคะ ตรงนั้นมันจะมีอู่สำหรับการซ่อมรถอยู่ ซึ่งการที่มีอู่เนี่ยแปลว่ามันมียาง แล้วมันก็มีรถให้เราพร้อมใช้งานแบบที่น้ำมันเต็มเปี่ยมเลยค่ะ เพื่อนๆจะทำ quest นี้ได้อย่างง่ายมากๆนะคะ ก็จะต้องทำการแต่งล้อรถยนต์ เพราะอะไร เพราะว่าการแต่งล้อเนี่ยมันจะช่วยทำให้รถของเราที่เราขับเนี่ยมันสามารถขับบนสภาพพื้นผิวแบบไหนก็ได้ จะเป็นถนนลาดยาง หรือว่าจะเป็นถนนลูกรัง เป็นถนนดินธรรมดาแบบนี้ก็สามารถขับโดยที่ความเร็วมันไม่ตกค่ะ รถที่อยู่ในอู่นะคะ จะเป็นรถที่มีน้ำมันเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่เราไม่ต้องกดเติมเลย พอลงมาปุ๊บใช่ไหมคะ เจอยางก็เก็บยางนะคะ แล้วก็ปาใส่รถทำการแต่งล้อ แต่งเรียบร้อยก็ขึ้นรถ แล้วก็ถอยออกมาขับไปยังเมือง Colossal Crops ได้เลย มีรถแล้วน้ำมันเต็มถัง แล้วก็มีล้อแบบพิเศษนะคะ ก็ทำการวิ่งเป็นเส้นตรงได้เลย โดยที่เราไม่ต้องแคร์ว่าจะเป็นถนนแบบลูกรัง จะเป็นถนนแบบลาดยางมะตอย หรือว่าเป็นดินนะคะ เพราะว่าการที่มีล้ออันนี้เนี่ยทำให้เราขับได้ทุกสภาพผิวค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าห้ามลงจากรถเป็นอันขาด สามารถจอดนิ่งๆได้นะคะ แต่ห้ามลงนะคะ ห้ามลงเวลาที่เราลงจากรถเนี่ยก็จะเป็นการละทิ้ง quest ถ้าเกิดว่าจะทำก็จะต้องไปขับมาใหม่จาก Sweaty Sand ค่ะ พอมาถึงเมืองแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาอะไรก็จะผ่าน quest เรียบร้อยค่ะ Support ทรายได้ง่ายๆ โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นกดที่ขวาล่างตรง Support a Creator กดแล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทรายนะคะ จากนั้นกด Accept พอกด accept แล้วมันก็จะบอกว่ากำลัง support ทรายอยู่ หรือว่าก่อนซื้อสินค้าในร้านค้าเนี่ยมันก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย support ใคร สามารถใช้ได้ทั้งการซื้อ skin Pickaxe Emote Glider skin ปืน แพ็คต่างๆ หรือแม้กระทั่งการเปิดลามาใน Save the World และถ้าเกิดว่าใครอยากจะ donate ผ่านช่องทาง True Money ก็สามารถ donate ผ่านเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอได้เลยนะคะ